ในส่วนของคุณเองนะคะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นสมาชิกของพรรคเพื่อไทยเรามีนโยบายตัวหนึ่งที่ขับเคลื่อนในเรื่องของลดรายจ่ายสร้างรายได้ขยายโอกาสตัวนี้ครอบคลุมทุกอย่างเลยค่ะลดรายจ่ายของพี่น้องในชุมชนไม่ต้องไปเสียเงิน ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะที่อื่นก็มาซ่อมที่การสนับสนุนของธนาคารออมสินสร้างรายได้สร้างรายได้ได้ยังไงถ้าหากว่าเราสามารถที่จะฝึกอาชีพนะคะจากการอบรมครั้งนี้เราก็ไปประกอบอาชีพในอนาคตได้เองก็ยังคิดว่าเดี๋ยวคงจะได้ช่วยประชาสัมพันธ์ในช่วงที่เหลือนี้นะคะให้น้องๆในชุมชนลูกหลานของเรารุ่นเด็กเล็กแดงเนี่ยค่ะได้ออกมาร่วมกิจกรรมแล้วก็ได้มีส่วนร่วมกับทางชุมชนด้วยก็น่าจะเป็นภาพที่ดีแล้วก็เสริมสร้างความสามัคคีของพวกเรานะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะทางธนาคารออมสินที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญแล้วก็ให้ กิจกรรมของชุมชนนั้นสามารถที่จะสร้างความรักความสามัคคีสร้าง สิ่งที่จะต่อยอดทำให้ชุมชนอยู่ดีกินดีในอนาคตได้หากว่า มีโอกาสต่อไปพี่อิ่มเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันในเรื่องของงบประมาณนะคะในการสนับสนุนอภิปรายในสภาให้พวกเราได้เห็นถึงสิ่งที่ดีๆของกิจกรรมในวันนี้ก็จะพยายามผลักดันต่อไปในอนาคตด้วยนะคะ